สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาโซนวันนี้เราจะพามารีวิวรถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในปี 2026 กับ Toyota Yaris Ativ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการอัปเดตทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่และเทคโนโลยีต่างๆ ให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากขึ้น พร้อมข้อมูลด้านความเร็วสูงสุด อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และราคาจำหน่ายล่าสุดในประเทศไทย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Yaris Ativ 2026 รุ่นนี้มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น เสริมด้วยไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight LED ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดเพื่อเพิ่มความดุดัน ด้านข้างตัวรถยังมีเส้นคาดที่วิ่งต่อเนื่องจากไฟหน้าไปถึงไฟท้ายทำให้ตัวรถดูยาวและเพรียวขึ้นล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วดีไซน์ใหม่แบบ two-tone เพิ่มความพรีเมียมและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายของ Yaris Ativ 2026 ก็มีการปรับดีไซน์ให้ดูสวยลงตัวมากขึ้น ไฟท้าย LED แบบใหม่ที่เชื่อมต่อกันด้วยเส้นโครเมียมบางๆ ให้ความรู้สึกกว้างและหรูหรากันชนหลังออกแบบใหม่ให้มีความโค้งมนแต่ยังคงความสปอร์ตด้วย diffuser สีดำด้าน รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับสีตัวถังใหม่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เช่นสีแดงเมทัลลิกและสีเทา dark metallic ในด้านสมรรถนะ Toyota Yaris Ativ 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 3 NRVEDOHC Dual VVTi ให้กำลังสูงสุด 94 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 110 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับจูนใหม่ให้การเร่งแซงทำได้มั่นใจและนุ่มนวลกว่าเดิม แม้จะเป็นรถในกลุ่มอีโคคาร์แต่ก็ให้การตอบสนองที่ดีในเมืองและยังสามารถเดินทางไกลได้อย่างสบาย สำหรับการขับขี่โตโยต้าได้ปรับปรุงระบบการสะเทือนทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงการเกาะถนนที่มั่นคงมากขึ้น เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยวัสดุซับเสียงที่เพิ่มขึ้นในหอลายจุดทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบและเพิ่มความสบายในระหว่างการเดินทาง ความเร็วสูงสุดของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปในประเทศไทย ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Toyota Yaris Ativ 2026 สามารถทำได้เฉลี่ยประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐานการทดสอบของผู้ผลิตซึ่งถือว่าประหยัดน้ำมันอย่างมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องขับรถทุกวันหรือเดินทางไกลบ่อยๆ เพราะจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ภายในแม้วันนี้เราจะเน้นรีวิวภายนอก แต่ก็ขอพูดถึงเล็กน้อยว่า Yaris Ativ 2026 ใช้วัสดุที่ดูพรีเมียมมากขึ้นคอนโซลกลางออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับสูงต่ำได้ เบาะนั่งปรับดีไซน์ให้กระชับและนั่งสบายมากขึ้น ด้านความปลอดภัยโตโยต้าก็จัดเต็มเช่นเคยรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมทั้งระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงกลับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ราคาจำหน่ายล่าสุดของ Toyota Yaris Ativ 2026 ในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ 549,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไปจนถึงประมาณ 699,000 บาทสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งถือว่ายังอยู่ในระดับที่คุ้มค่าสำหรับรถซีดานขนาดเล็กที่มีทั้งดีไซน์สวย ประหยัดน้ำมัน และเทคโนโลยีครบครัน สรุปแล้ว Toyota Yaris Ativ 2026 เป็นรถที่เหมาะกับคนที่มองหารถซีดานขนาดเล็กที่ให้ความคุ้มค่าในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยและดูทันสมัย สมรรถนะที่เพียงพอและประหยัดน้ำมัน เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบและราคาที่จับต้องได้เหมาะทั้งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นมีรถคันแรก หรือคนที่ต้องการรถประหยัดไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง นี่คือทั้งหมดจากการรีวิว Toyota Yaris Ativ 2026 ในวันนี้หากใครที่กำลังมองหารถในงบไม่เกิน 700,000 บาท และอยากได้รถที่ครบเครื่องทั้งความสวย ความประหยัดและความปลอดภัยรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าในช่องคาโซนครับ